สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชน สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาติดตามในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ท่านสุรพงษ์เจียสกุลค่ะ สวัสดีค่ะท่านเลขาธิการ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด กำลังจะสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้แล้ว แล้วก็ในส่วนของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองก็ได้มีการจัดเตรียมทำร่างแผนพัฒนาการเกษตรในช่วงของแผนพัฒนาฉบับดังกล่าวไว้แล้ว แต่ว่าก่อนที่จะไปเข้าสู่รายละเอียดของแผน อยากให้ท่านได้พูดถึงความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นของการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรว่ามีความเป็นมาหรือความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับในในเบื้องต้นนี่อยากจะเรียนว่า แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะฮะ เราทำมาเป็นระยะระยะนะฮะแล้วก็กรอบการดำเนินงานเนี่ยเราดำเนินงานภายใต้กรอบของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับแต่ละฉบับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนชาติเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็คือแผน สิบเอ็ด กำลังจะจบลงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะเพราะฉะนั้นแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมการเพื่อจะรองรับให้สอดคล้องกับแผนชาติในฉบับที่ สิบสอง คือปี หกสิบถึงหกสิบสี่ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะเป็นกรอบทิศทางการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของบ้านเรานะครับ ซึ่งจะเป็นการดูภาพรวมของทิศทางการพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ทุกทุกทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะของ กระทรวงเกษตรเพียงเพียงหน่วยเดียวนะครับ จะดูของกระทรวงทบวงกรมอื่น
ค่ะ
รวมทั้งภาคเอกชนหรือภาคส่วนต่างๆด้วยเพื่อจะเป็นกรอบทิศทางในการดำเนินงานในระยะ
ค่ะ
ห้า ปีข้างหน้าครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของกรอบแผนพัฒนาการเกษตรล่ะคะ ในส่วนของรายละเอียดอย่างเช่นวิสัยทัศน์ประเด็นยุทธศาสตร์หรือว่ากลไกการขับเคลื่อนแผนไปสู่การปฏิบัติเนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
คือต้องเรียนว่า จากแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แผนชาติฉบับที่ สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะก็มีจุดเน้นมีกรอบทิศทางอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในแผน สิบสอง นี้ก็จะมีความต่อเนื่องนะฮะจะมีความต่อเนื่องกับแผน สิบเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นจุดจุดเน้นเนี่ยเราก็ยังคิดว่าเกษตรกรยังเป็นศูนย์กลางนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การพัฒนาการเกษตรเนี่ยก็จะมีความการพัฒนาในเชิงดูบริบทให้แบบสมดุลนะครับและที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเราอยากให้มีการส่วนร่วม
ค่ะ
การมีส่วนร่วมของชุมชนมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามองว่าถ้าพัฒนาการเกษตรโดยมีส่วนร่วมมากขึ้น
ค่ะ
มีความสมดุลมากขึ้นเนี่ยก็จะมีความยั่งยืนในในอนาคตนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกษตรกรมีการรวมกลุ่มก็จะมีความแข็งแรงนะครับ มีความมั่นคงในในตัวเกษตรกรเอง แล้วก็จะทำให้เขามีพละกำลัง
ค่ะ
มีการความเข้มแข็งในตัวเขาทั้งในเชิงการผลิต แล้วก็ไปสู่การตลาดหรือการดำเนินงานทางทางธุรกิจเกษตร
ค่ะ ค่ะ
ได้ในอนาคตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังยึดหลัก ว่ายังดำเนินการส่งเสริมในลักษณะของ ยึดแนวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของกระบวนการมีส่วนร่วมนะคะทางสสกได้มีการไปสัมมนาหรือว่ารับฟังความคิดเห็น ความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อแผนพัฒนาการเกษตรนี้ยังไงบ้าง แล้วก็ตอนนี้มีผลการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนนะครับว่าในแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ฉบับที่ สิบสองเนี่ยที่เราสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่เป็นหน่วยงานหลักแล้วก็ดำเนินการอยู่เนี่ยนะเราดำเนินการภายใต้ พระราชบัญญัติเศรษฐกิจการเกษตรของของเรานะฮะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการทำงานของการร่างแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ฉบับที่ สิบสอง ฉบับนี้เนี่ยเราได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมเป็นอย่างมากเลยนะฮะเรามีขั้นตอนการทำงานเป็นเป็น
ค่ะ
ขั้นตอนที่ชัดเจนเป็นระยะระยะแล้วก็ทุกขั้นตอนเนี่ยก็พยายามจะให้ภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีการดำเนินการมาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยระหว่างกลางๆปีเนี่ยก็มีการประชุมกลุ่มย่อยนะฮะเพื่อระดมความเห็นกำหนดประเด็นการพัฒนาซึ่งเราก็กำหนดออกมาได้ประมาณ
ค่ะ
สิบสาม ประเด็นการพัฒนานะ
ค่ะ
ซึ่งในในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการไประดมความเห็นในพื้นที่ ห้า จังหวัดนะครับก็มีราชบุรี สุราษฎร์ธานี ฉะเชิงเทรา อุดรธานี แล้วก็เชียงใหม่นะครับอันนั้นก็เป็นช่วงแรกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการจัดทำแบบสอบถาม
ค่ะ ค่ะ
ในสำหรับพวกที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่อาจจะไม่ได้เข้ามาร่วมระดมความเห็นด้วยตัวเองเนี่ยนะก็ทำแบบสอบถามไปให้แสดงความคิดเห็นไปอีกประมาณ สามพัน แบบนะฮะ
ค่ะ
กรณีอย่างนี้เนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลจากภาคส่วนต่างๆมากขึ้นแล้วก็มาประกอบการยกร่างในแต่ละประเด็นการพัฒนาทั้ง สิบสาม ประเด็นครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะในปี ห้าเก้า นี้เราก็ได้เข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี อย่างเป็นทางการแล้ว ท่านเลขาธิการคิดว่าแผนพัฒนาการเกษตรในช่วงของแผน สิบสอง เนี่ยจะมีส่วนสำคัญต่อภาคเกษตรต่อเกษ ษตรกรที่จะก้าวไปสู่ เอ อี ซี อย่างมั่นใจยังไงบ้างคะ
ก็ชัดเจนนะฮะว่าเรารับทราบร่วมกันว่าเราเข้าสู่ เอ อี ซี อย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ก็จะสอดรับกับแผนพัฒนาการเกษตรของเราที่เราจะวางช่วงตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงปี หกสิบสี่ นะฮะ ซึ่งก็แน่นอน
ค่ะ
ช่วงระยะเวลาที่สอดคล้องกันเนี่ยบริบทของการพิจารณาประเด็นการพัฒนาทั้งหลายเนี่ยนะรวมทั้งมาตรการแนวทางเนี่ยก็จะมองให้สอดคล้องกับการรองรับการเข้าสู่ เอ อี ซี ไปด้วยนะซึ่ง
ค่ะ
แน่นอนก็จะต้องมองในเชิงว่าเราจะแข่งขันสินค้าเกษตรอะไรที่เราจะ มีประโยชน์กับเกษตรกรมากขึ้นนะครับ แล้วสินค้าอะไรที่เราอาจจะต้องพิจารณาทบทวนนะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะมีผลกระทบกับตัวเกษตรกรในเรื่องการแข่งขันในเรื่องต้นทุนการผลิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะกลับไปสู่ตัวเกษตรกรที่เป็นรายได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยนอกจากกระบวนการผลิตที่จะดูให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นลดต้นทุนการผลิตแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในเรื่องการแข่งขันเนี่ยก็คงต้องมองเรื่องคุณภาพมาตรฐานของตัวสินค้าด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งสิ่งพวกนี้เนี่ยเราจะจะไปมองแค่เป็นเป็นจุดเฉพาะภาคการผลิตอย่างเดียวก็ไม่ได้
ค่ะ
เราคงต้องดูตั้งแต่ช่วงก่อนการผลิต ระหว่างการผลิตแล้วก็หลังการผลิต ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะพูดทางเชิงวิชาการเขาก็บอกว่าต้องดูการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่อุปทาน
ค่ะ อืม
นะฮะเพื่อจะดูมูลค่าเพิ่มในแต่ละขั้นตอน ซึ่งก็จะกลับไปเป็นประโยชน์กับเกษตรกร
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรม เข้าไปส่งเสริมแนะนำให้เกษตรกรหรือว่าองค์กรเกษตรกรเนี่ยได้มีการปรับตัวหรือว่าประยุกต์ใช้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ที่เขามีอยู่มากขึ้น
ค่ะ
เพื่อจะให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็เกิดการประหยัดแล้วก็สามารถแข่งขันได้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็เรียกได้ว่าชัดเจนทีเดียวนะคะในเรื่องของความก้าวหน้าการจัดทำร่างแผนพัฒนาการเกษตรในช่วงของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาพูดคุยกับเราในรายการค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วนะคะสัปดาห์หน้าจะมีสถานการณ์อะไรมาให้เกาะติดกันทุกท่านอย่าลืมติดตามรับชมนะคะวันนี้ดิฉันและท่านเลขาธิการต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ